คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Passion Film นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำคอนเทนต์ทำไวรัลหรือทำโฆษณา หรือไปจนถึงทำภาพยนตร์นะครับ คิดถึง Passion Film ได้เลยนะครับ เขามีอุปกรณ์ถ่ายทำให้เช่าด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปที่เว็บไซต์หรือว่า Facebook ของเขาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Alpina อีกหนึ่งเรือนนะครับ หลังจากที่ผมได้ Alpina เรือนแรกเนี่ยจะเป็น Sea Strong Diver 300 เมตร ที่ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่านาฬิกาแบรนด์ Alpina เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดีนะ แล้วก็ มีทั้งคุณภาพที่แบบดีแล้วก็ความคุ้มราคา ผมก็เลยติดใจแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ตามกันมาติดๆอีก 2 เรือนนะครับ แต่คราวนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นนาฬิกาแนว Pilot หรือแนวนักบินนะครับ เดิมทีเดียวผมไม่ค่อยได้สนใจ Alpina เท่าไหร่ โดยเฉพาะตอนก่อนที่จะได้ทำความรู้จักกับแบรนด์นะครับ เพราะว่านาฬิกานักบินของเขาเนี่ยหน้าตาไปละม้ายคล้ายคลึงกับ IWC นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยด้วยความที่หน้าตาเขาสวยงามคุณภาพการผลิตที่ดีแล้วก็มีความคุ้มราคาเนี่ยก็ทำให้ได้รับความนิยมในต่างประเทศกันมากเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้ารุ่นเนี้ยมันมีดียังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามา recheck กันก่อนนะครับ วันนี้ผมใส่นาฬิกา Fortis B42 นะครับ เป็นนาฬิกาแนว ไม่ใช่นักบินละ จริงๆแล้วเขาเป็นแนว astronaut หรือว่าแนวนักบินอวกาศ ซึ่ง Fortis ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่ามีคนพูดถึงน้อยไปสักนิดหนึ่งในบ้านเรานะครับ ทั้งที่ความจริง Fortis เขาเป็นแบรนด์ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพสูง ซึ่งเอาเข้าจริงเขาจะอยู่ในระดับ mid tier จนเกือบจะถึง high tier แล้วนะครับ เขาจะอยู่ระดับเดียวกับประมาณ TAG Heuer แต่เก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่อยากเล่าประวัติความเป็นมา ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆได้ฟังเราจะรู้ว่าทำไมเขาถึงนิยมโอเค กลับมาที่พระเอกของเราในวันนี้นะครับ เรือนนี้มีชื่อรุ่นว่า Alpina Startimer Automatic นะครับ ชื่อก็จะบอกแล้วว่าเป็น Startimer ก็บอกไปในๆว่าเกี่ยวกับท้องฟ้านะครับ เป็นนาฬิกาแนวนักบินนะครับ จุดเด่นของเขาเลยเนี่ย เรือนเนี่ยเขาอยู่ในลายที่ชื่อว่า Shadow Line นะครับ เปิดตัวในปี 2018 ซึ่งจุดเด่นของเขาเลยก็คือว่ามีหน้าปัดแบบ Smoke Dial นะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบเข้มๆขึมๆดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ รวมถึงการออกแบบหลักชั่วโมงนะครับ ที่เขาจะใช้หลักชั่วโมงเนี่ยเป็นแบบสี ออกดำๆ แล้วก็รวมถึงพรายน้ำด้วยนะครับ ที่เป็นสีดำเลย เดิมทีเดียวผมเข้าใจว่าไม่มีพรายน้ำด้วยซ้ำ ตัวเรือนก็จะเป็นแบบ PVD สีดำนะครับ ทำให้ภาพรวมของเขาน่ะดูเข้มขรึมสมกับชื่อลาย Shadow ก่อนจะเข้าถึงสเปคเนี่ยวันนี้ผมขอไม่เล่าประวัติความเป็นมานะครับเพราะว่าเพื่อนๆที่สนใจประวัติความเป็นมานะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิว Alpina C2 Diver 300 เมตรเนี่ยก็คลิกเข้าไปดูนะครับในนั้นจะมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจเลยล่ะโอเคมาถึงสเปคกันเลยนะครับเรือนเนี่ยจะมาในขนาดตัวเรือนตามสเปคนะครับ44มิลลิเมตรผมลองวัดให้ดูก็ได้44มิลประมาณ44มิลเป๊ะๆเลยนะครับความหนานะครับ อยู่ที่13นิดๆนะครับประมาณ13มิลลิเมตรระยะหูสายถึงหูสายหรือ lug to lug เนี่ยอยู่ที่53มิลลิเมตรนะครับขนาด lug width หรือว่าความกว้างของหูสายเนี่ยอยู่ที่22มิลลิเมตรใช้กระจกเป็นแบบ sapphire crystal เคลือบสารกันแสงสะท้อนนะครับทั้งด้านในและด้านนอกทำให้ แสงสะท้อนเขาค่อนข้างน้อยนะครับส่วนตัวเรือนด้านหลังนะครับฝาหลังเนี่ยเป็นแบบทึบเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่สามารถมองเห็นเครื่องนะครับจะต่างจาก Alpina C2 ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ชอบแบบที่ใสเห็นเครื่องมากกว่านะครับแต่พอเป็นฝาหลังทึบด้วยความที่ตัวเรือนเขาเป็นแบบ PVD โค้ดสีดำเนี่ยก็ทำให้ก็ดีเหมือนกันนะครับฝาหลังก็เป็น PVD สีดำเหมือนกันทำให้มันดูกลมกลืนถ้าเป็นฝาหลังแบบ Exhibition Case หรือฝาหลังโชว์เครื่องเนี่ยเราจะเห็นเครื่องเป็นสีเงินก็อาจจะดูไม่เข้ากันก็ได้เม็ดมะยมเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆเป็นทรงออเนียนทรงหัวหอมแต่ว่าก็ไม่เชิงนะครับมีขนาดความกว้างที่สุดส่วนกว้างที่สุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 7.1 มิลลิเมตรก็เป็นเม็ดมะยมใหญ่สมกับเป็นนาฬิกาสไตล์นักบินนะครับใช้เครื่อง Sellita SW 200 ก็คือเครื่องโคน ETA 2824 นั่นแหละด้วยความที่เขาเป็นเครื่องแบบฝาหลังทึบนะครับทำให้ผมไม่สามารถดูได้ว่าเขาใช้เครื่องเกรดไหนแต่เท่าที่ผม search ดูนะครับปกติ Alpina จะใช้เครื่องประมาณเกรด E นะครับหรือว่าเกรด2ขึ้นไปเกรดดีขึ้นมาหน่อยซึ่งถ้าไปดูเรือนที่แล้วของผมเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าระบบกันสะเทือนของเขาเนี่ยจะใช้เป็นแบบ Incrabox ซึ่งก็เป็นจุดสังเกตสำหรับเพื่อนๆนะครับอยากรู้ว่าวิธีการสังเกตว่าเครื่องรุ่นไหนเกรดไหนหน้าตาต่างกันยังไงหรือว่ามีจุดสังเกตยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นการเล่าให้ฟังว่าเรามีวิธีการสังเกตยังไงรหัสเครื่องของ Alpina นะครับก็จะใช้ชื่อว่า AL525 ก็คือเครื่อง Modify จาก Sellita นะครับส่วนตัวที่แล้วของผมที่ผมทำรีวิวเนี่ย Alpina C Strong เนี่ยเขาจะเป็นเครื่องรุ่น AL525 เหมือนกันแต่ว่าเป็นเครื่อง Modify ETA ส่วนจะ Modify ตรงจุดไหนบ้างเนี่ยทาง Alpina เขาไม่ได้บอกไว้แล้วก็แบรนด์ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้บอกไว้เหมือนกันนะครับเท่าที่ผมเห็นจากตัวที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดจากโรเตอร์ เรือนเนี่ยใช้เม็ดมะยมแบบขันเกลียวนะครับแต่ว่าสเปคการกันน้ำของเขาเนี่ยจะอยู่ที่แค่100 เมตร หลักชั่วโมงจะเป็นแบบ numeric แต่จะมีเว้นไว้ที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกา 3 นาฬิกา 6 นาฬิกาและ 9 นาฬิกาเนี่ยจะเป็นแบบขีดก็ดูมีลูกเล่นดี ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกาเนี่ยจะมีช่องหน้าต่างแสดงวันที่ไว้นะครับใช้การบอกเวลาแบบ 3 เข็มปกติทั่วไปเลยเข็มเป็นแบบทรงลีฟหรือทรงใบไม้ ที่เข็มวินาทีเนี่ยไปอีกด้านหนึ่งเขาจะมี counter balance เป็นสีแดงเป็นโลโก้สามเหลี่ยมของ Alpina รวมถึงที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับก็จะมีโลโก้สามเหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์ของ Alpina อีก ที่หน้าปัดตำแหน่ง 12 นาฬิกาเนี่ยเขาก็จะมีการสกรีนชื่อยี่ห้อ Alpina ไว้ แล้วก็มีการสกรีนโลโก้ Alpina ไว้ด้วยนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะสกรีนปีก่อตั้งก็คือ 1883 จีนีฟถัดมาที่ตำแหน่ง 6 นาฬิกาเนี่ยจะสกรีนคำว่า Automatic แล้วก็กันน้ำ 100 เมตรไว้ ที่ขอบหน้าปัดเนี่ยก็จะมีการ print indices เป็นหลักนาทีไว้ด้วย งานสกรีน งานเข็มงานหลักชั่วโมงเนี่ยก็ตามมาตรฐานของ Alpina เลยนะครับ คือเนี้ยบดีดีงามไม่แพ้นาฬิการะดับ mid-tier ยี่ห้ออื่นๆเลย ที่เม็ดมะยมเนี่ยก็จะมีโลโก้ Alpina ไว้ด้วย โอเค ก็ตามปกตินะครับ มาถึงข้อดีข้อเสียสิ่งที่ผมชอบและสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ สิ่งที่ผมชอบอย่างแรกเลยก็คือฝีมือการผลิตหรือว่าความเนียบของนาฬิกาเนี่ยตามมาตรฐาน Alpina นะครับ Alpina เนี่ยไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยสักครั้งเลยนะครับ หลักชั่วโมงของเขาเนี่ยถ้า ถึงแม้มันจะดูทึบๆเข้มๆมองเห็นไม่ชัดเนี่ยแต่เวลาเขา ส่องกับแสงสะท้อนกับแสงนั้นจะเห็นได้เลยว่างานการผลิตของเขาเนี่ยเรียบเนียนกริบแล้วก็เข็มเนี่ยเขาก็จะดูเรียบเนียนกริบแตกต่างจากนาฬิการาคาถูกแบบชัดเจนเลย นี่ขนาดเขาเป็นสีทึบๆนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่2นะครับก็คือว่าเขามีดีไซน์ที่มีความแตกต่างมาก ถึงแม้จะเป็นนาฬิกาแนว Pilot หรือว่าแนวนักบินที่ดูดีไซน์เนี่ยเหมือนมาตรฐานคล้ายๆ IWC เลยด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นแบบ Shadow หรือว่าเป็นแบบทึบๆ เป็นแบบ monochrome เนี่ยก็เลยทำให้เขามีความแตกต่างจากนาฬิการุ่นอื่นๆ อย่างมากเลยล่ะ จุดเด่นข้อที่ 3 ก็จะเหมือนกับ C Strong นะครับคือว่าใช้กระจกเป็นแบบ Double AR Coat คือ coat ทั้งด้านในด้านนอกทำให้กระจกของเขาเนี่ยตัดแสงสะท้อนได้ดีมากๆ จุดเด่นข้อที่ 4 ก็คือราคานะครับเรือนนี้มีราคาตั้งอยู่ที่ราวๆ 1,300 เหรียญหรือว่า 40,000 กว่าบาท ซึ่งถ้าเทียบกับคุณภาพของเขาเนี่ยผมถือว่าเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ โอเค มาถึงข้อเสียนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เป็นนาฬิกาที่ดูเวลา ถ้าอยู่ในที่แสงน้อยๆได้ถือว่ายากมากนะครับ เป็นหนึ่งเรือนที่ผมตัดสินใจว่าถ้าผมจะไปในที่มืดๆ ในที่แสงน้อยๆเนี่ยผมจะไม่ใส่ไป ด้วยความที่ถึงเขาจะมีพรายน้ำนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ต้องทำให้พรายน้ำมันสีทึบแล้วมั้งครับ พรายน้ำเขาก็เลยจะไม่ค่อยสว่าง ซึ่งดูแล้วก็คงจะเป็นข้อเสียเดียวนะครับสำหรับผม สรุปเลยนะครับ โดยรวม Alpina Startimer Shadow Line เนี่ยสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นนาฬิกาที่มีความแตกต่าง แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆต้องการนาฬิกาเรือนแรก หรือว่าเพื่อนๆต้องการนาฬิกาแบบ Tool Watch หรือว่านาฬิกาที่เป็นเครื่องมือ โดยเฉพาะเขาเป็นนาฬิกานักบินเนี่ยจริงๆ ปกตินาฬิกานักบินต้องออกแบบมาให้อ่านค่าเวลาได้ง่ายที่สุดชัดเจนที่สุด เราจะเห็นว่านาฬิกานักบินส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ตัวเลขหรือว่าตัวบอก marker บนหน้าปัดเป็นสีขาว เพื่อตัดกับหน้าปัดที่เป็นสีดำให้มันเห็นชัดๆ แต่ว่าเรือนเนี่ยเป็นนาฬิกานักบินที่ออกแบบเป็นแบบนักบินทั้งหมด แต่ว่าการใช้เฉดสีของเขาเนี่ยตรงกันข้ามกับนาฬิกาแนวนักบินโดยชัดเจน ซึ่งถ้าผมจะเลือกนาฬิกาสำหรับใส่เรือนเดียวเนี่ยเรือนเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือก หลังๆของผมนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมมีนาฬิกาแนวเนี่ยหลายเรือน หรือว่าเพื่อนๆถ้ามีนาฬิกาหลายๆเรือนแล้วเนี่ยเรือนเนี่ยจะมีความโดดเด่น เพราะว่าเขามีความแตกต่างเราสามารถเลือกใส่กับการแต่งตัวในแบบที่แตกต่างออกไปได้อ้อเกือบลืมนะครับ เรือนเนี่ยเขาจะแถมสายมาเป็นแบบ Smart Strap นะครับ หรือว่า e-strap ที่สายเขาเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวจับนู่นนี่นั่นทำให้เราใส่นาฬิกา เป็นแบบคลาสสิกก็จริง แต่ว่าจะมีการ tracking เป็นแบบสมัยใหม่อยู่ด้วย ซึ่งก็ดูผมว่าผมชอบนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราเปลี่ยนนาฬิกาบ่อยก็เลยทำให้ผมก็เลยไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้เท่าไหร่ สรุปแล้วนะครับ Alpina Startimer Shadow Line เนี่ยผมให้ 7.5 เต็ม 10 แล้วกันนะครับ ตัดออกไปนิดนึงเรื่องการอ่านค่าค่อนข้างยากนะครับ นอกนั้นจริงๆเขาดีมากดีมากๆเลย ผมอยากให้มากกว่านี้มากๆเลย แต่ว่าให้เพื่อนๆทำใจไว้สักนิดนึงเรื่องการอ่านค่าเวลา แล้วก็เขาอาจจะไม่เหมาะกับเป็นนาฬิกาเรือนเดียว หรือว่าเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเหมาะชอบความแตกต่าง อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยม หรือว่าแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับส่วนเพื่อนๆดูรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบ หรือว่ามีคอมเมนต์จะติชมยังไงนะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วย หรือว่ากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่มาจากคนที่ชอบนาฬิกาจริงๆ ขณะนี้เป็นเวลา 16:39 น. 43 วินาที ขอบคุณครับ